ททมาโนปโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ดังนั้นการเป็นผู้ให้นั้น เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด สังคมเราจะอยู่ได้ก็ด้วยอาศัยการให้ การเอื้อเฟื้อ การแบ่งปัน ทำให้สังคมของเรานั้นอยู่ได้ สังคมไหนก็ตามที่มีแต่การเอารัดเอาเปรียบกัน มีแต่การแย่งชิงกัน ไม่เห็นอกเห็นใจกัน ไม่รู้จักช่วยเหลือกัน สังคมนั้นย่อมจะไม่มีความสุข ดังนั้นการเป็นผู้ให้ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในสังคมของเรา ความสุขเกิดจากการให้ และความสุขก็เกิดจากการรับ ความสุขเกิดจากการให้นั้น เป็นความสุขที่ ปรากฏออกมาจากภายในจิตใจของคนคนนั้น ซึ่งประกอบไปด้วยความมีเมตตา ดังสุภาษิตที่ได้กล่าวไว้แล้วเบื้องต้นว่า ททมาโนปโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก สังคมของเราต้องตระหนักถึงการเป็นผู้ให้ให้มากๆ รับให้น้อยๆ แต่ให้ให้มากๆ นี่แหละสังคมของเราจึงจะอยู่ได้ โดยเฉพาะเห็นคนที่ขาดโอกาส คนที่ไม่มีโอกาส หรือคนที่เขาขาดแคลน เราควรที่จะช่วยเหลือบุคคลเหล่านั้น จากคนอีกกลุ่มหนึ่งไปสู่อีกคนอีกกลุ่มหนึ่ง เพื่อให้เกิดการสมดุลในสังคมของเรา สังคมของเราก็จะอยู่ได้ด้วยความมีความสุข กระจายความสุขนั้น ให้ทั่วถึงกัน จากการเป็นผู้ให้ ดังนั้น ขอให้พุทธบริษัททั้งสี่ ตระหนักถึงการเป็นผู้ให้ โดยเรานั้นมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นแบบอย่างที่ดีกับชาวพุทธของเราเรื่องของการเป็นผู้ให้ ดังนั้นพุทธศาสนา เกิดมาเพื่อ ให้เราตระหนักถึงการเป็นผู้ให้ และ เป็นผู้เสียสละแก่ส่วนรวม ดังนั้นขอธรรมสวัสดีและเจริญพร